ครับสี่ถุงมีสองมัดเอ้ยมีมีมีสองห่อ
สี่ถุง ไอ้ที่ที่เหลือที่เหลือจะเป็นห้า
ครับ ประมาณ
นี่หนึ่งสองแปดหมื่น
แปดหมื่นหกแปดหมื่นแปด
แปดหมื่นหก
หมื่นหกเก้าหมื่นหก
อ่าครับใช่ใช่เก้าหมื่นหกครับ
ขายแล้วขายแล้ว ขายแล้วขายแล้ว ขายแล้วเหม็นแล้ว
สี่ แปดหมื่นเก้าหมื่นหก เก้าหมื่นหก
ครับเก้าหมื่นหกโดยประมาณครับ
เก้าหมื่นหก เฮ้ยเก้าหมื่นหกหายไปเก้าหมื่นนี่
เก้าหมื่นหกหายไปเก้าหมื่น ไม่ครบแสนขาดไปนิดนึงเต็กซ่อมมาสี่พันอ่ะ
<laughs>